โหไม่มีสิทธิ์ได้กัด เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย ดึงกลับมาปึ๊บแตกไหมไม่แตกเฉยโอ้โหที่จะช่วยเต็มที่นี่ ulti จะมาแล้วเพื่อนอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ไม่ทันแล้วเนาะปั๊บต่อเลยต่อเลยแตกแตกแตกเออสวย สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ ในคลิปนี้มาเล่น Diggie นะครับผมเป็นตำแหน่ง Roaming นะฮะเป็น support นะครับผม อย่างที่ว่าไปครับผม support ตัวนี้นะครับผมจะ <laughs> จะแบบว่ารับ damage มากก็ไม่ได้นะครับผมอย่างอย่างน้อยก็ออกโล่ไว้หน่อยนะครับ
Clumsy new apprentice called Einstein.
ต้องออก Oasis นะตัวนี้มี skill เอ่อไม่ไม่มี skill มันมี skill เพิ่มโล่อยู่แล้วเออนี่ไงครับมากวนเลยครับผม ไอ ฟังโก้ครับผม
Broken?
เล่นฟังโก้เนี่ยมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมนี่มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมอ่าได้ ควร buff ก่อนใช่ไหมได้นี่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ แตกไหมแตกไหมโอ้โห flicker หนีเลยนะฮะ
My idol.
โอเค flicker หนีเลยมาเนี่ยผมก็จะโยนระเบิดทิ้งไว้ครับผม นี่ให้มันระเบิดใส่ แล้วผมก็ต้องต้องไล่อีกนะ
I have a
ไล่ช้างเอ๋อไปอีกนะ
new apprentice called Einstein.
ไม่ให้ช้างเอ๋อเข้ามากวนนะครับผม ให้ป่าเรามาเอาเต่าน้ำให้ได้นะครับ น้องลิโพ เพราะว่ามันได้เงินเยอะนะ มันจะได้ฟาร์มได้เร็ว
Just slow down the time.
ไปเราก็ วิ่งไปช่วยนักยิงดีกว่านะครับ
Optimus on the way.
นักยิงโดนโดนเล่นแล้วนะ มอสโคป อ่ะ skill สองเรามาแล้วผม skill สองเรา ดึงกลับมาครับ นี่ดึงกลับที่เดิมครับย้อนเวลากลับย้อนเวลากลับ <laughs> เหมือนอะไรก็ไม่รู้เหมือน อ่าคล้ายๆอะไรวะเหมือนกับหนังสติ๊กเอ้ยไม่ใช่เหมือนเหมือนกับ กัมมี่อ่ะเออ ดึงดืดดึงดืดดึงกลับ ดึงกลับมาปั๊บเนี่ยมี damage ด้วยนะ skill สองครับผม skill หนึ่งมันเป็นระเบิดนะเป็นการวางระเบิดทิ้งไว้ก็ สร้างความเสียหายครับผม ไม่มีอะไรมาก มันจะวิ่งตาม ก็ถ้าเกิดเราใส่ item พวกมี slow พวกคาถาน้ำแข็งคาถาไฟมันเผาได้อะไรเงี้ยก็มีเอฟเฟกต์ติดด้วยนะครับปกติเลย แล้วก็ ultimate skill นะครับเป็นเป็นเอ่อล้างสถานะทุกอย่าง แล้วก็เพิ่มโล่ให้กับเพื่อนในทีมที่อยู่ในวงด้วย วิ่งเร็วด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะนั่นแหละ ตอนนี้ผมก็ยัง <laughs> พยายามพยายามช่วยนะพยายามช่วย ทำ damage แล้วก็ช่วยประคองไปด้วย อืมระวังไว้ระวัง ฟังโก้ อุ้ยเฮ้ยจะแตกจะแตก กลับบ้านก่อนนะครับผมไม่ไหวจริง นะครับเพิ่มเลือดไปให้เพื่อนก่อน มันยังไม่ได้ของเพิ่มเลือดไงไอ้หมอนี่ มอสโคป เอาอีกเหรียญหนึ่งไม่คิดจะเอาเหรอโอ้โหตั้งสี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดเหรียญทอง ไม่น้อยนะ อืมไม่เก็บก็แล้วแต่เก็บแล้วแหละ
I have a
ได้ ulti มาแล้วครับผมคราวนี้ก็เริ่มเล่นง่ายขึ้น
Einstein.
จะว่าเล่นง่ายขึ้นก็ยังไงอยู่แต่ว่าทำให้ teamfight มันดู เก่งขึ้นนะครับผม เช็คดูเงินเช็คไปอ่ะโอเคเอาเต่าครับเต่าเต่า อ่ะครับผมลุยเต่ากันเลยครับตรงนี้เพราะว่าเพื่อนเริ่ม fight แถวเต่าแล้วนะครับ สำคัญนะลุยกันเลย อ่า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 เราพยายามเช็คพุ่มต่างๆที่อยู่ข้างๆนะครับผมไหนดูดิ อ้าวโอ้โหโอ้ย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 แฟนนี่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 เพื่อนแฟนนี่แฟนนี่เอาเอาหน่อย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 เร็ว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 ตามตามตามมันตามมันเออเลยนั่นแหละครับผมเรียบร้อยสุดยอดเลยนั่นแหละของแท้เนาะของแท้เนาะ
You my
ลุยเต่าลุยเต่าเอาเพื่อนเอาไหมเอาเต่าเร็ว เลือดเอาหิวเลือดไปหิวเลือดไปเพื่อนเอาหิวเลือดไป เฮ้ยอย่า
New apprentice.
มาแล้วมาแล้วฟังโก้มาฟังโก้มาดึงดึงเออนั่นแหละ อืม อืมอืมเต็มเลยว่าจะหลบ <laughs> หลบเต็มเลย ได้เต่ามาครับผม โอ้โหโอ้โหเหมือนแค้นเนี่ยเหมือนแค้นจัดแค้นจัดจัดเอาให้สุดเอาให้สุดเพื่อน ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ถ้าเอา ulti เมื่อกี้ไปเคลียร์ creep อ่ะโหมันจะช่วยกว่าเยอะเลย หรือเอาไปป่วน buff แต่ว่าช้างเอ๋อน่าจะไม่เป็น โยนไปก่อนโยนไปก่อน อืมระเบิด ถ้าช้างเอ๋อเป็นงานผมบอกเลยว่าน่ากลัวมากครับผม มันจะวิ่งไปกวน buff เลยแล้วก็ ulti ใส่ครับผมแย่งได้คือแย่งนะมันแย่ง buff เก่งมาก แล้วก็เคลียร์ wave เร็วใช้ ulti เคลียร์ wave นี่แหละ โอ้โหโดนดึงนี่ล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อน ไม่เสียดายที่จะใช้ เต็มเลยเพื่อนเอ้ยอ่ะดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนไหมไม่ให้ไล่ไม่ให้ไล่อืออันนั้นไม่โดนอันนั้นไม่โดน นี่นี่นี่ อะไรล่ะครับผมมอสโคบมาพอดีเลยเอาสิเอาสิโอ้โหไม่มีสิทธิ์ได้กัดเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย ดึงกลับมาปึ๊บแตกไหมไม่แตกเฉยโอ้โหเฮ้ยแต่มาได้วะ <laughs> เราได้เฉย โอ้ ระเบิดมันแรงไงน้อง ทุก skill เรามี damage หมดนะครับผมไอ้ skill ดึงก็มีนะ skill ดึงศัตรูกลับ skill สองมี damage นะครับผมต่อไปผมออก Oasis นะครับผมต้องออก Oasis ให้ได้ก่อน
Running late?
จำเป็นมากกับ teamfight นะครับผม Oasis เวลาเรากดกลางโล่กลางอะไรมันจะเพิ่มโล่ให้ทีมด้วยนะ นะพวก skill เพิ่มโล่พวก skill เพิ่มเลือดอะไรเนี่ยมันจำเป็นมากๆ มีโอเอซิสแล้วก็จะเอากระทาไฟนะครับผม กระทาไฟนี้ผมจะใช้ทำ damage ศัตรูก็คือ จะช่วยเคลียร์ creep ได้ด้วยนะครับอืมตอนนี้ผมมากันเลนก่อนอ่าโอเอซิสมาแล้วไล่ไปแล้วครับ <laughs> cleanse ได้ไหมได้ไหมได้ cleanse ไหม ได้เฉย โอเคสวยๆครับผม ถ้าคลินอยู่ในป้อมนี่โอ้ยอันติอันติอุ้ยอุ้ยดึงไว้ดึงไว้ดึงช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออหิวเลือดหิวเลือดไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเต็มที่แล้วเพื่อนช่วยแล้วช่วยแล้วบอกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เอ้ยแต่รอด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 ไหมรอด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 ไหมเอ้ยกูกูไม่รอดแน่ๆกูไม่รอดแน่ๆเพื่อนกูไม่รอดแน่ๆโอ้ อืมเรียบร้อย ไม่รอดครับผมแต่เมื่อเมื่อเราตุยแล้วครับผมเราก็จะสามารถวิ่งกวนได้อย่างเงี้ยครับผม เนี่ยอยู่ในสถานะ ไข่น้อยคอยรัก <laughs> ไข่น้อยคอยรัก เนี่ยสถานะพิเศษ เกิดตรงไหนก็ได้ไงเออ มีข้อดีข้อเสียเลยนะ ข้อเสียคือตายได้บ่อยเหลือเกินคนนิยมตายเหลือเกิน <laughs> มาแล้วเพื่อนมาแล้วมันมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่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 โอ้จะช่วยเต็มที่จะช่วยเต็มที่นี่อันติจะมาแล้วเพื่อนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ไม่ทันแล้วแหละเอาไม่ <laughs> มอดครบโดนอันติ ตึงๆเลยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้ แรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ย มาเลยครับผมแฟนนี่แฟนนี่โดนแฟนนี่โดนไล่แฟนนี่ไล่แฟนนี่ ไล่แฟนนี่ต่อมันไปมันไม่มีมันไม่มีไอเอเนจีแล้วนะนะหมดแล้วนะเออ แตกแล้ว มันจะโดดต่อไม่ได้บินต่อไม่ได้ละต่อเลยต่อเลยนี่นี่นี่เออเรียบร้อยสวย เกือบไม่รอดแล้วนะนาน่า อันนี้เราก็ลุยต่อได้เลยครับผมนี่ก็คือข้อดีของดิกกี้ครับผมเกิดที่ไหนก็ได้แล้วก็สามารถไปส่อง vision ศัตรูได้โดยที่ไม่ไม่มีอะไรเลยอ่ะแค่เป็นตัวไข่น้อยคอยรักวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทำให้เขารำคาญนะฮะ
Come, let me show you my
อืม เกิด vision ได้นะฮะแต่มันก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าเราไปเกิดตรงที่เขาอยู่กันเยอะๆนี่ก็คือ
precious.
อ่านั่นแหละก็จะเป็นการแจกฟรีนะครับผม นี่นี่เนี่ยมันเล่นนี่มันเล่นเล่น buff อยู่เร็วเร็วเร็วมา buff buff เร็วกวน buff กวน buff ไม่ทันว่ะ ได้ buff ไปแล้ว อืมโยนระเบิดไปก่อนครับผม แล้วก็ โอ้ยยังไปจะแล้วก็ <laughs> มาแล้วอืมทีเดียว มันโดดมาฉวบเอามัน กินมอดครบเราไปคำเดียว <laughs> ฉับฉวยมากเลย
Master Rooney is my
โฉบเอาโฉบเอาเลย ก็คือผมจะบอกว่าตัวดิกกี้มันมี passive ของมันด้วยนะครับนอกจากมันจะตายแบบว่าเกิดที่ไหนก็ได้ใช่ไหมมันก็มี stack ของมันด้วยนะ ถ้าระเบิดของมันโดนศัตรูนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าระเบิดของมันนี่โดนศัตรูที่เป็นฮีโร่นะครับไม่ไม่นับพวก minion หรือว่าพวก creep ต่างๆนะผม creep ป่า creep lane นะครับ ก็มันจะมี stack ขึ้นมาครับสูงสุดอยู่ที่หกสิบครับผมเนี่ยเป็นรูป stack อยู่ข้างล่างนะครับ ทำให้ระเบิดนี่แรงขึ้นนะครับผมระเบิดแรงขึ้นนะดีทุกอย่างบอกเลย นี่ แต่มันสูงสุดอยู่ที่หกสิบ แล้วก็ stack จะหายไปเมื่อเราตายนะ
Let me show you my
หายไปไม่ได้หายไปหมดนะ หายไปประมาณนิดนึงนะครับผมสิบยี่สิบอะไรว่าไป เหมือนกับพารามิดเลยครับผม stack ก็จะหายไปพารามิดนะ เวลามันตายใช่ไหมล่ะ สูญเสีย stack ไม่ได้เหมือนกับของอัน อันดัตนะครับผม stack ถาวรนะ <laughs> เก็บไปเรื่อยๆ จะเก็บทันหรือเปล่าอ่ะ แค่นั้นแหละ ผมพยายามกัน creep ไว้ก่อน กันบ้านไว้ ไม่มีคนกันไง เดี๋ยว มาแล้วนั่นนะ โอ้โห พุ่งไปอีกแล้ว อันดัตเราสายบู ไหวปะนะ เยอะอยู่นะ
Is my clock broken?
เยอะนะ ไม่ไหวจริงๆครับผม ไม่ทัน
May I study your watch for a second?
มาแล้วมาแล้ว โดดมา โดดมาจะเอาให้ได้ จะเอาให้ได้ครับผม เอาให้ได้ได้ไหมล่ะ โอ้โหถึงกับ flicker เลยครับผม ulti flicker ขนาดนี้ ต้องยอมใจฉางเอ๋อซะแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้อะไรกลับไป นี่ แถมเสียฟังโก้ด้วย เอ้ย มันได้อยู่ มันได้มอสโคฟเว้ย มันโถมเอามอสโคฟได้อยู่ ก็หนึ่งหนึ่งอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว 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 โฉบมาแล้ว โฉบมาแล้ว มันบินมาแล้ว เออสับไปสับมาโดนดึงกลับมาด้วยครับ เรียบร้อยครับผม เบ้าด้วยเมื่อกี้ energy จะหมดแล้ว ทีเดียว
Clumsy new apprentice called Einstein.
กลับไปได้ไหม โอ้โห ตามไปติดๆ โป๊ะ เรียบร้อยครับ ตามไปติดๆ เมื่อกี้ ส่ง ไม้สาร <laughs> จรวด missile โอเค ไหน อยู่เลด buff red ป่ะ buff red เต็ม กลับบ้านดีกว่าครับผม มาแล้ว มาช่วยแล้วเพื่อนเอ๋ย ไหวปะนะ ulti มีอยู่นะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว
My precious.
นี่ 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 มีใครจะเคลียร์เลนไหมเดี๋ยวโยนระเบิดทิ้งไว้แล้วกัน เออ โยนระเบิดทิ้งไว้ไง
Running late? Just slow down the time.
จริงๆใช้หลักการโยนเป็นกองก็ได้นะ แต่ก็ต้องคิดกันว่าศัตรูชอบไปพุ่มไหนบ่อยๆ ต้องดูบ่อยๆนะฮะ
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
มันเงียบๆวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ข้างล่างสามตัวเห็นช้างเอ๋อด้วย อ่า
May I study your watch for a second?
โยนไปนี่ก่อน เผื่อมันเดินผ่าน <laughs> มากลางละ เดี๋ยวค่อยๆเคลียร์เลนไป ดักเก่งมากครับทีมเรา
Idol.
ดักลูกเดียวเลย โดดไปแล้ว เฮ้ย โดดไปแล้ว หืม หน้าหน้าไม่น่าเลย
Oh.
ไปยืนในที่โล่งแจ้งก็ไม่ดี
Is my clock broken?
เออโอ้โหข้างบนยับเลยเว้ย ข้างบนเยอะเลยครับผม
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดึงดึงกลับมาดึงกลับมาดึงโอ้โหดึงเรียบร้อยดึงกลับมาปั๊บต่อเลยต่อเลยแตกแตกแตกเออสวยเราได้ใช่ไหม <laughs> เอาเฮ้ยโอ้โหโดนกระสุนแสกหน้า มอดครบดับคาที่เลย
Master Rooney is my idol.
save เพื่อนไว้ รอรออย่างเดียวตอนนี้ไม่มีอะไรละรอ พยายามเคลียร์เลนกันเลนแล้วก็ โยนเข้าพุ่ม มันส่องงี้แปลว่ามันไม่มีใครมานี่
I have a clumsy new
เล่น ไหมเล่นไหมเนี่ยเล่นไหมเนี่ยนาน่าทำไม
Understood.
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาด้วยเหรอมันมาแล้วนั่นน่ะ มาแล้วนั่นน่ะ
May I study your
ไม่ได้อีกแล้วอ่ะไปถอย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 วิวอุ้ยเกือบโดนว่ะ เกือบโดนฟังโก้ดึง อ้าว โยนไว้นี่ก่อนละกันโยนไว้หนึ่งชิ้น กูดาวมาแล้วโยนไปอีกหนึ่งชิ้น เผื่อเพื่อนจะเอาหลอดนั่นไงนั่นไงไงมันจะมาดักแถวนี้งั้นเหรอ เล่นสูตรเดิมเหรอ ดั้งเดิมแน่นอนใช่ปะดื้อดึงไว้ฟังโก้ฟังโก้เฮ้ยฟังโก้ระวังด้วยทางนี้ก็เอาหน่อยเอาหน่อยสิไปไปดูทางนู้นไปเร็วเร็วเร็ว มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนอันตีมาแล้วเพื่อนโอ้มามาอันตีทำไมวะไม่ทันแล้ว <laughs> อ่าต่อเลยต่อเลย วิววิว เหลือหนึ่งตัวนะครับผม เหลือใครวะคลินใช่ไหมเออเหลือคลินหนึ่ง คลินในของแท้นะครับยิงแสกหน้าระวังด้วยครับกระสุนแรง มาก
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
ไซเบิร์ดไซเบิร์ดใช่ไหมพี่ดึงไว้กลับมาเลยโอ้โหเรียบร้อยครับผมถ้าดึงแล้วหนีไม่พ้นนี่เจออันตีแล้วหน้าต่อเลยนะเนี่ยหน้าแหกเลยครับผม อ่าเรามีเกาะเกิดแล้วครับเล่นง่ายคราวนี้ โคตรชอบเลยต้องมีเกาะเกิดเนี่ยเล่นง่าย มันจะทำให้เรากล้าเล่นมากขึ้นนะ ไม่กลัวตายเพราะมีอมตะมันมาแล้วมาฟังโก้ฟังโก้ ฟังโก้มันจะไม่ค่อยอยากกัดเราเพราะว่าเรามีเกาะเกิดครับมีเกาะมีโล่คืนชีพ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ไปแล้ว ทีมเรามันยังซ้ำไม่ได้ไงทีมเรารอซ้ำคืนน่ะรอสวน ก็จะแตกอย่างนั้นนะแตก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 ซี่แตกซี่แตกซี่แตกซี่ไม่แตกเหรอแตกเถอะนี่นี่เออหลอดตีบ้านนะผมทำให้มันไม่ได้เล่นหรอกไม่ได้เล่นหรอกมา มีโล่มีโล่เกิดอยู่ไม่เป็นไรไม่กลัวมา แตกพอดีแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับผมเกิดได้ <laughs> จบเกมด้วย โอเคครับผม จบเกมไปแบบสวยๆครับผมเลี้ยงเพื่อนฉ่ำเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผม ช่วยกันหน่อยนะครับผมขอบคุณครับผม